สวัสดีค่ะ มา คุณยายทำ รสชาติ ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้รสชาติเลย หลังจากที่เราติดโควิดเนี่ย กินอะไรก็ไม่อร่อย รู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ แต่มันไม่อร่อย ช่วงนี้กินพริกก็ไม่ได้พี่น้อง เผ็ด กินไม่ได้เลย ซดน้ำ ใส่ เปรี้ยวๆ เส้นก็เส้นมาม่า กินพอหายเหนื่อย มันเพลียมากเลย ฟื้นจากไข้ ฟื้นจากโควิด กินพอประทังชีวิตอยู่ ถ้าให้อร่อยไม่อร่อยเลยเนี่ย เพราะว่า ใส่พริกก็ไม่ได้ เสบ เสบคอ ก๋วยเตี๋ยวก็ อย่างนั้นแหละ ต้มพอเป็นน้ำซุป ไม่อร่อย ก๋วยเตี๋ยวไก่ ใส่ลูกชิ้นชิ้นหมู อืม โอ้ใส่เส้นมาม่านี้ก็ไม่อร่อย ไม่มีรสชาติเลยพี่น้อง กินพอแต่มีแรงพอจะได้ จะกลับไปทำงานวันจันทร์ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ย ถ้าใส่เผ็ดคงจะอร่อยอยู่นะแต่มันใส่มันกินไม่ได้เผ็ด เส้นมาม่าเละแล้ว ตอนที่ ติดโควิดใหม่ กินอะไรก็อร่อย แต่พอหายแล้วตอนนี้ ไม่มีรสชาติ ฝืนกิน พี่น้อง เออไม่อร่อยเลย เออ พอได้มีกำลัง เพลียมากเลย อืม อิ่ม กินอะไรไม่อร่อยเลยเพื่อนๆ กินพอประทังชีวิต กินพอแต่มันมีแรงมีกำลัง แต่มันรู้สึกมัน อยากแต่จะนอน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ใครที่ติดโควิดแล้วก็ขอให้หายไวๆเด้อ คุณยายหายแล้ว แต่ว่ายังมี อย่างเงี้ยแหละ ยังเพลีย ยังเพลีย ยังง่วง เสียงก็ยัง ไม่ปกติ ลิ้นก็รับรสชาติไม่อร่อย ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ